สวัสดีค่ะ ชาว Tangkwa travel the world คลิปนี้เนี่ยไม่เชิงว่ามาเที่ยวทิปนะคะ ออกแนวมาสำรวจ Google Earth มากกว่า เนื่องจากประเด็นข่าวที่สุดจะผงะข่าวหนึ่ง เมื่อวันที่ 19 ธันวาคม พุทธศักราช 2565 ที่ผ่านมานะคะ ก็คือมีเรื่องที่ทำให้ทุกคนเนี่ยตกอกตกใจมากๆ เนื่องจากมีการพบร่างหรือโครงกระดูกที่สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นผู้หญิงบนแท็งน้ำด้านบนอาคารพาณิชย์แห่งหนึ่งในซอยรามคำแหง 1 กรุงเทพมหานครนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าเป็นอาคารพาณิชย์หลังไหน นี่ค่ะ แต่จะไม่ขอโฟกัสด้านล่างนะ เพราะว่าเหมือน Google Earth ยังไม่ได้อัปเดตนะคะ น่าจะเป็นช่วงสมัยก่อนนะ เพราะว่ายังมีผู้เช่าอาศัยอยู่ ขายอาหารมั้ง เหมือนจะเปิดร้านค้าด้านล่างนะคะ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ย ก็คือถูกปล่อยร้างเอาไว้ไม่ได้มีผู้เช่ามาอาศัยอยู่นะ เรื่องของเรื่องนะคะ อาคารหลังเนี้ย หลังนี้เลย ที่มีด้านบนเติมแบบเนี้ยนะคะ คือด้านบนมันจะมีแท้งน้ำคล้ายๆกับปั๊มน้ำตามบ้านทั่วๆไปนะคะ มีคนที่เป็นช่างรับเหมาเนี่ย เขาพบโครงกระดูกผู้หญิงในแท้งน้ำตึกอาคารพาณิชย์ที่ไม่มีใครอาศัยอยู่ย่านหัวหมากนะคะ เจ้าหน้าที่ตำรวจสน.หัวหมากเนี่ยรับแจ้งเหตุพบร่างหรือโครงกระดูกภายในแท้งน้ำอาคารพาณิชย์หลังหนึ่งณซอยรามคำแหง 1 แขวงและเขตสวนหลวง จึงรุดไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพร้อมด้วยแพทย์และเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานนะคะ ซึ่งก่อนเกิดเหตุเนี่ยเจ้าของอาคารได้ว่าจ้างช่างหรือผู้รับเหมาเข้ามาปรับปรุงอาคารดังกล่าว และช่างจะเข้ามาทำงานในวันที่ 19 ธันวาคมค่ะ ก็คือวันที่เกิดเหตุที่มีข่าวนั่นแหละนะ จากปากคำของผู้รับเหมาบอกว่าเขาเนี่ยมาพร้อมกับลูกน้องนะคะ ระหว่างที่กำลังนั่งทานข้าวก่อนที่จะเริ่มทำงานเนี่ย ก็ได้กลิ่นเหม็นรุนแรงมากๆเลย จึงเกิดความสงสัยนะคะ ก็เดินตามหาที่มาของกลิ่นดังกล่าวนะคะ จนกระทั่งเดินขึ้นไปบนชั้นดาดฟ้าเนี่ย ชั้นบนสุดนะคะ ซึ่งเป็นชั้นที่ต่อเติมได้พบแท็งน้ำนะ แต่ไม่มีน้ำอยู่ภายในนะคะ จึงใช้ไฟฉายเนี่ยส่องลงไปดู ก็พบร่างหรือโครงกระดูกสภาพแห้ง มีผมยาวถูกมัดเอาไว้นะคะ โดยรอบเนี่ยน่าจะมีคนแอบงัดแงะแอบลักลอบเข้ามาพักอาศัยด้วย เพราะว่าเจอที่นอนเสื้อผ้าที่ถูกวางทิ้งเอาไว้นะคะ จากการชันสูตรนะคะ แพทย์ลงความเห็นว่าร่างที่พบเนี่ยเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่า 6 เดือนนะ และสาเหตุที่มีคนลักลอบแอบเข้าไปพักอาศัยได้เนี่ยก็คือเจ้าของอาคารเขาปิดประตูเอาไว้แต่ไม่ได้ล็อกนะคะ อย่างที่บอกปัจจุบัน ไม่มีผู้เช่าอาศัยอยู่ แต่อันนี้เหมือนจะเป็นร้านค้านะคะ ในตัว Street View ที่ยังไม่ได้อัปเดตนะ โอเค ก็ถือว่าเป็นข่าวระทึกขวัญอีกข่าวหนึ่งนะคะ ซึ่งถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่ครั้งแรกที่เกิดขึ้น อาจจะเคยมีกรณีแบบนี้ในอดีตมาก่อน ในสถานที่อื่นๆเนี่ย แต่ก็นับว่ามันก็หลอนทุกครั้งนะคะแต่ยังดีที่ไม่มีผู้เช่าอาศัยอยู่ เพราะว่าถ้ามีผู้เช่าอาศัยอยู่เนี่ย เขาจะต้องจิตตกมากๆแน่ๆ เพราะว่าใช้น้ำใช้อะไรอยู่ทุกวันแบบนี้นะคะ โอเคค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ และถ้าอยากอยู่ร่วมกับเรา Subscribe และกระดิ่งช่องกันเลยค่ะ แล้วมาเจอกันใหม่กับ Tangkwa travel the world นะคะ คลิปนี้อาจจะสั้นนิดนึง บ๊ายบาย ไปแล้วค่ะ